ใครเคยมีคำถามกับตัวเองไหมคะ ทำไมเราไม่มี sex appeal ซะเลย แล้วจะเริ่มยังไงให้ตัวเองเนี่ยดูดีมีเสน่ห์ ดึงดูดสายตาให้คนมอง เจนิสอยากแชร์เรื่องที่ต้องแคร์เพราะว่ามันสำคัญค่ะ อยากดูดี ดูมี sex appeal เนี่ยต้องเริ่มจากความเป็นสาว ดึงความมั่นใจในตัวเองออกมา วิธีการใช้ eye contact ส่งสายตา หรือว่าจะใช้ภาษากายอ่อยเบาๆ นั่นมันจัดว่า basic มาก เจนิสมีอะไรที่เด็ดกว่านั้นค่ะ เจนิสแนะนำอาหารเสริม mind ค่ะ เขาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความมีเสน่ห์ของผู้หญิง ดึงเสน่ห์ของผู้หญิงทุกคนให้สวยสะกดทุกสายตาค่ะ จะต้องมาจากข้างในจริงๆนะคะ ลองดูสิคะ เจนิสอยากให้คุณเปิดใจ ถ้าไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่เจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะ ง่ายๆ เพียงทาน mind วันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนค่ะ ดูดีกว่าใคร เลือก mind เข้าใจผู้หญิงค่ะ